Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนกับครูนุ่นนะคะ ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะ คุณครูนุ่นนะคะ จะให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ ไปทบทวนกันเลย
Listening 22. Listen and point. Say.
Cold, hot, sad, happy, tired, hungry.
มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ พูดตามครูเลย cold หนาว hot ร้อน sad เสียใจ happy มีความสุข tired เหนื่อย hungry หิวนะคะเด็กๆทบทวนบ่อยๆนะ ต่อไปนะคะ เราจะมา listen to นะคะ มาในเรื่องที่2นะคะ ให้เด็กๆ listen and point say ให้เด็กๆฟังแล้วก็ชี้ตามพร้อมกับพูดตามด้วยนะคะ
Listening 24. Listen and point. Say.
She's happy. He's sad.
วันนี้นะคะ Uncle Alex เป็นคนพูดนะคะ พูดว่า she's happy ประโยคนี้เลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ She's happy แปลว่าคำว่า she แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ แปลว่าผู้หญิงก็คือหล่อนเนี่ยมีความสุข เห็นไหมคะ ดูลูซี่ มีความสุข ต่อไป he's sad เขาผู้ชายเสียใจนะคะคำว่า he ก็คือแปลว่าเขาผู้ชายนะคะ ใช้เป็นสรรพนามแทนผู้ชายบุรุษที่3นะคะ sad แปลว่าเสียใจ เขาผู้ชายเสียใจ เด็กๆมาสังเกตตรงนี้นะคะ มาดูคำว่า she's ย่อมาจากคำว่า she is ส่วนคำว่า he's ย่อมาจากคำว่า he is นะคะ โอเค ต่อไปมาดูด้านล่างเลยนะคะ เป็น activity 2 activity 2 นะคะ เด็กๆ listen and circle say คุณครูจะให้เด็กๆฟังนะคะ และให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบว่าเป็นรูปภาพไหนที่เขาพูดถึงนะคะ ไปฟังเลย
Listening 25. Listen and circle. Say. 1.
He's cold.
2.
She's happy.
3.
She's hungry.
4.
He's tired.
5.
She's sad.
6.
He's hot.
เอาละค่ะ มาดู number one นะคะ เขาได้วงกลมล้อมรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ประโยคนี้พูดตามครูเลยนะคะ He's cold แปลว่า เขาผู้ชาย หนาว ต่อไป number two she's happy เราต้องวงกลมล้อมรอบรูปภาพไหนเอ่ย รูปภาพที่1หรือรูปภาพที่2คะ She's happy รูปภาพที่1ค่ะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย ต่อไป number three she's hungry รูปภาพที่1หรือรูปภาพที่2คะ She's hungry รูปภาพที่2ค่ะ เก่งมากเลย She's hungry แปลว่า หล่อนหิวนะคะ ต่อไป number four he's tired number one รูปภาพที่1หรือรูปภาพที่2คะคำว่า he's tired แปลว่า เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ เป็นรูปภาพที่2ถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ number five she's sad She's sad หล่อนเสียใจนะคะ เป็นรูปภาพนี้นะคะ เก่งมากเลย ต่อไป number six he's hot He's hot รูปภาพที่1หรือรูปภาพที่2คะ รูปภาพที่1ค่ะ He's hot แปลว่าเขาร้อนนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปเลยคุณครูจะให้เด็กๆฟังเพลงนะคะ ไปฟังเลย
He's tired. He's tired today. He's tired. He's tired today. And you? How are you?
I'm tired. I'm tired too. She's cold. She's cold today. She's cold. She's cold today. And you? How are you?
I'm cold. I'm cold too.
He's hot. He's hot today. He's hot. He's hot today. And you? How are you?
I'm hot. I'm hot too.
She's hungry. She's hungry today. She's hungry. She's hungry today. And you? How are you?
I'm hungry. I'm hungry too.
He's sad. He's sad today. He's sad. He's sad today. And you? How are you?
I'm sad. I'm sad too.
She's happy. She's happy today. She's happy. She's happy today. And you? How are you?
I'm happy. I'm happy too.
เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมาแปลนะคะ ว่าวันนี้เขาร้องเพลงอะไรกันบ้างนะคะ เขาร้องเพลงว่าไงนะคะประโยคนี้นะคะเขาพูดว่า he's tired he tired today นะคะคำว่า tired เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ he tired today แปลว่าวันนี้คำว่า today แปลว่าวันนี้ วันนี้เขารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนเห็นไหมคะ ต่อไปประโยคนี้ and you แปลว่า แล้วเธอล่ะ how are you เธอรู้สึกอย่างไร ถ้าเวลาตอบแทนตัวเรานะคะ เราจะใช้คำว่า am ที่ย่อมาจากคำว่า I am นะคะ I'm tired I'm tired too แปลว่า I'm tired ก็คือฉันก็เหนื่อย I'm tired too ฉันก็เหนื่อยเช่นเดียวกันคำว่า too แปลว่าเหมือนกันนะคะ ต่อไป she cold นี่ she cold today she cold แปลว่าหล่อนรู้สึกหนาว she cold today แปลว่าหล่อนรู้สึกหนาว วันนี้หล่อนรู้สึกหนาวนะคะ ต่อไป and you แล้วคุณล่ะ how are you คุณเป็นอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ หรือว่า how are you แปลว่าคุณสบายดีไหมนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกอย่างไร เขาตอบว่า I'm cold I'm cold today ฉันรู้สึกหนาว ฉันก็รู้สึกหนาวเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ He's hot He's hot today. เขาผู้ชายร้อน วันนี้เขาผู้ชายรู้สึกร้อนนะคะ ต่อไป And you? แล้วคุณล่ะ How are you? คุณเป็นอย่างไร หรือว่าคุณสบายดีไหม เขาบอกว่า I'm hot. ฉันร้อน I'm hot too. ฉันร้อนด้วย ฉันก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ต่อไป She's hungry. She's hungry today. นะคะหล่อนหิวนะ hungry แปลว่าหิว หล่อนรู้สึกหิว She's hungry today. วันนี้หล่อนรู้สึกหิวนะคะ ต่อไป And you? แล้วคุณล่ะ How are you? คุณรู้สึกอย่างไร I'm hungry. I'm hungry too. ฉันรู้สึกหิว ฉันรู้สึกหิวเช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ He sad. He sad today. เขาเสียใจ วันนี้เขารู้สึกเสียใจ I'm sad. ฉันรู้สึกเสียใจ I'm sad today. ฉันรู้สึกเสียใจเหมือนกัน ต่อไป กระโดดโลดเต้นเลย She happy. She's happy today. She's happy แปลว่าหล่อนมีความสุข She's happy today. วันนี้หล่อนมีความสุข I'm happy. I'm happy too. ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขเช่นกันนะคะคำถามนี้นะคะอย่าลืมนะคะ and you? แล้วคุณล่ะ How are you? คุณสบายดีไหม เด็กๆรู้สึกอย่างไรคะ How are you? อย่าลืมตอบคุณครูด้วยนะคะว่าเด็กๆรู้สึกว่า I'm cold หรือว่า I'm tired ฉันรู้สึกเหนื่อย I'm cold. ฉันรู้สึกหนาว I'm hot. ฉันรู้สึกร้อน I'm hungry. ฉันรู้สึกหิว I'm sad. ฉันรู้สึกเสียใจ หรือว่า I'm happy. ฉันมีความสุข เอาละค่ะ วันนี้นะคะคุณนุ่นมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you next time. Goodbye.